สวัสดีครับ ผมปาล์มนะครับ วันนี้คือเกม Hitman Contracts อีกแล้ว ตอน รีเมคนะครับ ด่าน ด่านคุ้นเคยกันดี <laughs> ด่านที่รู้จักกันดีหยิบ ไอ ดี มาก่อน เราต้องใช้ โอเค ดูกัน
Hello, forty-seven. The Fuchs brothers are at it again. Franz Fuchs appears to be planning to detonate a chemical bomb at a U N conference in Budapest. He's staying at the Thermal Bath Hotel. He's registered as Björn Wolf. Our client wants Fuchs taken out as discreetly as possible and wants the bomb retrieved for analysis. Security is very tight, so discretion is the key. Once you've taken care of business, we'll send a car to pick you up.
เมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วเขาจะเอารถมารับเรา เป้าหมายคือสังหารไอ้ บจอนวูฟ ชื่อมันมันชื่อนามแฝงแต่ชื่อจริงคือมันชื่อฟรานฟช แล้วก็นี่น่าจะเป็นไม่ไม่พี่หรือน้องชายมันสักคนน่าจะน้องชายเพราะผมเป็นสีดำ เฟรชฟุชฟัชฟุชฟุฟ <laughs> แล้วก็เอาระเบิดนะครับ เอาเอามาจากที่นั่น เหมือนกันเลยครับเหมือนกับภาคเก่าที่เราเคยเล่นมาแล้ว ไม่ใช่เราสิผมเอง แล้วก็หนีมาจบ ไม่มีอะไรยากยากไม่ยากอะไรโอเคลุย กระดานรีเมคที่ดูดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากตอนวันไปตอนคืน มันตอนคืนจริงนะตามเนื้อเรื่องมันก็ตอนคืนมันก็บอกว่าตอนคืนจริง evening
Láthatnám az igazolványát, uram? i dé card.
ขอดูไอดีหน่อยนะครับผม ไอ ดี ถ้าไม่มี ไอ ดี เราเข้าไม่ได้ก็คือเอามา จากตรงนั้นแหละ
Üdvözlöm, uram! Fáradjon be, kérem!
สวัสดีครับเชิญได้เลย อืม
Álljon meg, uram!
หยุด
Stop!
ขอเช็ค ก่อน
I have to check you.
มันไม่เอาอาวุธเข้ากันเลยว่าเถอะ
Okay, I won't move.
โอเคผมจะไม่ขยับ เอาไปเลย ไม่ใช้อยู่แล้ว ปรมาจารย์อย่างผม <laughs> ไม่มีทาง
No weapons in here. I have to take them.
ไม่มีอาวุธเข้าไปนะครับผมขอไปด้วยเชิญ ด่านเดินที่คุ้นเคย <laughs> คุยกับ
Welcome to the Thermal Bath Hotel, Mister Uh, Metzger. Please sign the register.
จริงชื่อเก่าเราเป็นอย่างนี้นะ โทเบียสรีเปอร์นะ แต่นี่ เปลี่ยนเป็นไมส
I see my friend Mister Wolf is staying in room two oh two.
กาแล้ว
Oh, Mister Wolf, he's a very mm, pleasant gentleman. Uh, here is your key, sir. You will need this key to charge room service, claim your meal, charge messages, manicures, pedicures, or pay for stuff. Enjoy your stay, sir.
ครับ ตามนั้น ทั้งหมดเลย แต่เราจะไม่ขึ้นไปนะ เราเป้าหมายเราจะฆ่าไอ้น้องชายมันก่อน ไอ้เดนทิสเรา เพราะว่าเราต้องใช้กุญแจมัน
Kérem, uram, menjen már messzebb!
ไม่เข้าไม่บอกว่าถูก โอเค ไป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 
Menjen már arrébb, uram!
มาแล้ว มาแล้ว ออกแล้ว แหมแหมใจเย็นดิ เออ ดูหน้าด้วย เล่นบ่ <laughs> เออ ตำรวจเนี่ย
Menjen már innen, szétrugom a segged!
อะไรวะ กูยืนเฉยๆ ไปดิ <laughs> บ้า ไม่มีอะไรนะ เราต้องเข้ามาโซนตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะไปเอาชุดตำรวจ เฮ้ย เวลากูเล่น Hitman กูจะไม่รีไม่ได้ไงวะ รีก็รี ที่ไป เออ ลืมบอกไปไอ้อันนี้นะครับ เป็นโน้ตของไดอาน่า คือนางมีอาวุธให้เราข้างใน ซึ่งเราต้องไปที่ร้าน เออ ร้านขายดอกไม้ ร้านขายดอกไม้ในในตึก ซึ่งอาวุธนั้นก็คือลูกซอง ผมบอกไปเลย สปอยไปเลย มันคือลูกซอง ทิ้ง sniper ทิ้งปืนตรงนี้ ทิ้งแม่งหมดเลย ทิ้งเองเลย ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องยึด ไม่ต้องเอาไป โรงแรมห้าดาวนะ
Láthatnám az igazolványát, uram?
คราวนี้จะมีใครมาดูกูอีกไหมเนี่ย ชิบหาย ดอกพริกยิ่งนานอยู่ชิบหาย <laughs> นานจริงนะบอกให้ไม่ใช่ไม่นาน นานจริง โอเค ไปละ ตรงนี้มีอาชญากรรมเกิดขึ้นนะฮะ ก็เลยต้อง ไอ้นี่กันทั้งหมดเลย นี่ไม่มีห้องนี้ จำได้ไม่ได้แล้วห้องไหน ทั้งห้องแถวนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ โอเคห้องนี้แหละ มันมีตำรวจยืนในนี่อยู่ ยืนเมาไม่รู้มันเป็นอะไรมัน <laughs> ท่าทางจะอาการหนัก ยิงแข่งไปทื่ออยู่งั้นน่ะ มองกระจก เอาไปไหนแล้ว ไม่ใส่แบบน้ำเลยไม่เป็นไร ขอยืมชุดหน่อย thank you โอเค และชั้นนี้นะครับ มีการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นตรงนี้ เดินมาตำรวจไม่ว่าอะไรหรอก คนตายตรงนี้ แล้วมันตายด้วยลูกซองเลยนะ ดูดิ <laughs> ปืนลูกซองทิ้งไว้ในน้ำเต็มโอ้ยเลือดเต็มพื้นเต็มน้ำเลย แล้วก็มีผีไอ้นี่ ไหนวะ นั่นไงผี ซึ่งสิบเจ็ดไม่กลัวหรอก เราก็ไม่กลัวเหมือนกัน กลัวทำไม แค่ผี เนี่ย ผีทำอะไรเราไม่ได้ ผีกินข้าวไม่ได้ เราจะกลัวทำไม <laughs> ผีกินข้าวไม่ได้กลัวทำไม จำมันเถอะ โอเค หลังจากได้ชุดแล้วนะครับ ผมจะไปฆ่าน้องชายก่อนเหมือน ภาคเก่า เหมือนภาคแรก เราต้องฆ่าน้องชายก่อนเพราะว่ามันมีกุญแจ ไม่มีใคร โอเค ไม่แน่ใจว่ามันเข้าห้องซาวซาวยังนะ ห้องอบไอน้ำอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซาวแบบนั้นนะ ไม่ใช่ซาวแบบเสียงนะ <laughs> พี่เล่นมุกอะไรเนี่ย โอเค ล็อกพี่ล็อกตรงนี้ โอเค เข้าไป มันน่าจะเล่นน้ำอยู่มั้งตอนนี้ ตุ้มปง แป้ง นี่ไง เล่นน้ำอยู่จริงด้วย จะฆ่าไงให้ไม่ให้รู้ เพราะว่าตามในเรื่องแคนนอนแล้ว มันจมน้ำตายตรงนี้นะ <laughs> เราเราเดินเข้าไปกดหัวมันลงจมน้ำเลยอะไรเงี้ย แต่นี่มันไม่ หลังเสาผมไม่เห็นมั้ง ดูจากสภาพแล้วถ้าถ้าถ้าอยากทำไม่ได้แสดงได้สิ่งคือต้องไม่ฆ่าใครเลย แต่นี่คือต้อง ถ้าจะฆ่านี่ตรงนี้ก็ต้องรอตำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้หรอก ไม่งั้นก็เห็น ไม่เห็นที่แปลก <laughs> ไม่ ไม่เห็นที่โคตรแปลกเลย โอเค รอไปก่อนไม่ต้องรีบ เพราะเป้าหมายตรงนี้นานสุดนะครับ เป้าหมายทั้งหมดที่ที่เล่นมาคือไอ้นี่นานสุดเอา อะไรวะ อะไรของมึงวะ มึงเป็นผู้หญิงเอ้าไปละ ตื่นแล้วนกเนี่ยเลย อะไรวะกูเดินตรงนี้ไม่มึงเห็นเลยกูเต็มกลัวแย่เลยเอาเอาเอา อะไรวะ ไอ้กูก็ตำรวจมึงเลย กูจะไปยิงกูเฉยเลย โอเค ได้เลย รีวายแป๊บ ไอ้เหี้ยเย็บเป็ด แม่ง พอประตูส่วนตัวสูงไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย คือเดินแม่งผมเห็นว่าโอ้โหแม่งไปฟ้องตำรวจเลยว่าไอ้เอ้ยมึงมากลัวกูได้ไงวะมึงแช่น้ำมันคนอยู่ส่วนตัว กลางคืนคนเดียว เสียวใจ เอา ได้แค่นี้ตัว อะไรมันวะ อะไรมันวะ ไม่รู้อยู่กูไปแล้ว เอาหาไม่เจอ <laughs> กูไปละ มาเลยก็เลยจ้างแม่งไม่ไม่แคร์ละ ตำรวจกากำลังตามหา ล้มล้นที่น่าสงสัย <laughs> ล้นน่าสงสัยนะโอเค แม่งส่วนตัวสูงแล้วมึง กูไม่รอมก่อนก็ได้กูไปล่อพี่ช้างก่อนก็ได้เว้ย ห้อง ไหนวะ ปกติคือถ้าภาคเก่ามันอยู่ห้องนี้นะครับจำได้เลย แต่นี่ไม่ใช่มันอยู่ห้องนี้มั้ง เออมันอยู่ห้องนี้ มันจะมีกาคอยเดิน ไม่ได้เดินตรงระเบียงบ่อยๆเหมือนภาคเก่าเลย ย่อไปแล้วย่อไปกัน ผมจะไปทิ่มมันตอนอยู่ข้างใน ตอนนี้ไม่เอา เสี่ยงเกินไป โอเคเข้าไปแล้ว <laughs> เอ๊ะ เสียงดังที่ไปเลย โอเค ทิ่มเลย แมกนัมมา แล้วก็ปืนพก เก็บเสียงมา กุญแจ จดหมายอะไรก็ตามแต่ ไปห้ามรบกวนด้วย <laughs> ของดี โอเค โอเค มันกำลังหันตูดอยู่ จะได้รอมันจะสะดวก แม่งเอ้ย ไม่รู้เป็นอะไรนะ เวลาเล่นเกมแล้วมันจะ ผมจะกดที่คลิกซ้ายเนี่ย ผมจะกดหนักมาก จนทำให้เมาส์เสีย เมาส์คลิกซ้ายผมเสียเลยนะ จริงๆ คือจะกดครั้งเดียวใช่ไหม มันจะกดเบิ้ลสองครั้งทันทีเลย ซึ่งเป็นข้อเสียจริงๆ เปลี่ยนเมาส์มาหลายครั้งแล้ว เพราะสาเหตุเนี่ย นางจะว่าแล้วว่า ถ้า ถ้าเห็น รอแป๊บ ต้องรีบ มีอารมณ์ได้ครับตอนคืนมามองมีอะไรน่ามองวะ ฝนก็ตก เดี๋ยวสิกลับเข้าไปโถ่เว้ย ไม่มีอะไรน่ามองหรอก ตอนคืนอ่ะ ฝนตกเงี้ย ดูบรรยากาศดีแต่มันก็ไม่น่ามองหรอก โอเค นั่นแหละ อย่างที่ว่าแหละ คือคลิกซ้ายทีมันก็เสียทีผมก็กลัวที่ปล่อยไปกลัวทำพลาด บางครั้งคลิกซ้ายก็กดได้ บางครั้งก็กดไม่ได้ มันจะ เออ บ่นแล้วกู โอเค จบตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไป เป้าหมายต่อไปคือไปฆ่าไอ้นั่นต่อ ไอ้ตัวน้องชาย ไอ้ตัวพี่ชาย ไอ้น้องชายถูกแล้ว โหมันเทา
Olyan rohadtul unatkozom. Szívesen megnézném a tett helyet.
ไม่ได้ว่าแล้วว่า เออ ไม่ว่า ไม่ว่า เป็นตำรวจ ว่า ว่าก็แปลกอะ <laughs> ไม่อยู่ไหน มันอยู่ไหน ยัง ยังจุ่มน้ำอยู่ โอเค ยังจุ่มน้ำอยู่ก็โอเค ไม่ต้องรีบ โอ้ไปละไปละ เฮ้ยตำรวจจะมาว่าป่าวะเชี่ยมามองทางนี้ด้วยชิบหาย ไม่มั่นใจไว้ตรงนี้เว้ยเชี่ยไม่อยากรีใหม่เลย โอเคไม่ว่า ไอ้เหี้ยส่วนตัวนักแต่มึงตายซะเถอะ
Puh, es ist ganz schön heiß hier drinnen.
ไอ้เวร
Was ist hier los?
ก็หนึ่งอยากใช้แม่งก็ไม่ให้ใช้
Verdammt nochmal, was ist hier los?
พอเขาเออเข้ามา เออมา
Lass mich raus, lass mich raus, lass mich raus!
ก็จะฆ่ากันให้ ตายเลยเอเวนเลย
Ich hab, ich hab, verdammt nochmal, ich hab Herzprobleme, lass mich raus!
นั่นแหละ คนเห็นกับตัวอย่างมึงอะ
Ich hab
สมควรตายแล้ว
Klaustrophobie! Oh Gott!
ตายแต่มึง แม่งถ้าตายไม่อุบายของภาคเก่าวะ โอเค ปิดประตูไม่ปิดปิดไม่ได้โอเคจะมัน จากนั้นก็ไปชั้นชั้นที่สามนะครับไปเอาระเบิด ชั้นที่สามมันคือลิฟต์ได้เลยไม่ต้อง เดินไม่อยากวิ่ง เดี๋ยวมัน alert คนเกมนี้ไม่ยิงสงสัยง่ายอยู่ชิบหาย โอเค กดแมป ชั้นที่สามนะครับมีการอยู่สองคน ต้องระวังให้ดี จะผีพราม เชี่ยแม่ง นี่ขนาดไม่ผีพรามมัน มันออกข้างนอกทันไหมวะใช่ไหม โอเคทันทัน อะไรนี่ของไงดีวะ มันจะเห็นไหมว่าเดินมันชิบหายกูไม่เห็นที่ว่า โอเค เวนเลยแม่ง เซฟหน่อยไม่แน่ใจ ดูหน้านะ หน้ามันก็ดูยังดูดีนะสี่สิบเจ็ด ปีภาคนี้ โอเคเรียบร้อยได้ละ มันเดินไปมันเจอ สงสัยป่าวะ ไงเหี้ยแม่งเลยไม่น่าเลยกู สงสัยนิดนึง แต่ไม่ได้เห็นจะจะ เออ ไม่ได้เห็นจะจะ เหี้ยแม่ง เดี๋ยวยังยัง โอเค จะไปออกทางประตูนี่ปกติ เพราะมันจะหันซ้ายไปทางนู้น มองหน้าต่างไม่รู้หน้าต่างมีอะไรน่ามอง โอเค ไอ้ข้างนอกนี่ว่าไง มีประตูอีกสองบานไม่ได้หรอก ต้องกลับทางเก่า โอเค ออกได้ จบ เดินกลับไปตรงหน้าประตูแล้วอย่างสบายใจแล้วตอนนี้
Er ist bewaffnet!
อุ้ย เชี่ย ตกใจ เอ้า เกิดอะไรวะ เชี่ย ตกใจเลย สะดุ้งเลยที่ไหนอะไรวะ วิ่งมาชนเฉยเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องรีบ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  อยากเล่นเอาผ่าน <laughs> ไม่ได้เล่นเอาอะไร โอเค ลาก่อนโรงแรม กูไปละ ทำไมมันมันดื่ม เฉย รู้ได้ไงวะ ดีนะไม่เห็น ก็เลยไม่มีรถมารับเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ไม่สมบูรณ์แบบไง มันจะปกติจะมีรถตรงนี้ เฮ้ย แต่ก็ได้เซเลสินเว้ย เออ ยังดีเว้ย <laughs> ได้เอ่อ เอส จี สองสองศูนย์นะหรือปืน น่าจะเป็นปืนพก ปืนปืนกล็อกก็แหละ ปืนกล็อกแบบคู่นะครับ แล้วก็ติดเซนเซอร์ด้วย เอ๊ะ เซนเซอร์ เออ ถูกละเซนเซอร์ ไม่ใช่เลเซอร์ ไอ้บ้า นึก นึก นึกถึงเลเซอร์ ในในเคาน์เตอร์เมื่อกี้นี่เลยที่เดินชน <laughs> ชิบหาย เออ ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้ เออ ได้เว้ย โอเค โอเค ดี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 แล้ว อย่าบ่นมากเลย โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับ ได้ติดตามกันนะ หวังว่าจะชอบในไม่มากก็น้อย ในข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ด่านนี้ โอเค เจอกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับผม